บัวลอยเจ้าเพื่อน
ยากทำไม
ทำไมจาก
ราคาเร็วเกินไป
ครับ
โอ้ย
มันก็หัดตะดุมบ้างสิ
ใจ จ้า จะขา
ไป
ทำควร บาเวทนา โอ้ย
เวลาลูกค้ามาไปขี้ในป่าเนี่ยแล้วก็เอาจอบไปด้วย
ธรรมชาติดีแล้วก็หักไม้หวีเป๋อะ หักกิ่งไม้หวีเป๋
เอาไม้ไผ่ เออดีนะได้นี่ดีน่าดู
ครับป๋าเนี่ยผมตั้งใจมาหาป๋าเลยเนี่ย
เนี่ยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์
อ๋อมาหา พ่อ
ทอดมา
ออสมา
มานี่แล้ว
มันชักเบื่อแล้ว
ไม่เบื่อหรอก
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เบื่อป่ะอ้อนเบื่อป่ะ
เขาร้อน เนี่ยป๋าพูดไงป๋าเทพอ่ะเนี่ยป๋าเทพ รู้จักป่ะ
เขาอยากให้เด็กนะถ้าเกิดมาหาเขาบัวลอยสักหนึ่งเพลงเขาจะโอเคป่ะ บัวลอยเจ้าเพื่อน
ยากทำไม
ทำไมจาก
ราคาเร็วเกินไป
ครับ
โอ้ย
มันก็หัดตะดุมบ้างสิ ทางเดียวเนี่ย
บัวลอยอยู่ที่ไหน
บัวลอยไปอยู่ที่ ไหน เธอรู้บ้างไหม
ทำเลย ไปเลย
ลุงดม
อยู่ดม
ไม่ใช่พี่วัดวัดตีกลอง
อ๋อว่าจะกลอง
ไปแล้วสั่งอะไรจะกินเดี๋ยวทำให้
โอ้โหครัวลุงลงกินมาแน่นแล้วเนี่ย กินมาแน่นเลย
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
นี่ผมเอาขนมเปี๊ยะฝากป๋า
บอกหน่อยเดี๋ยวมันทำ
เดี๋ยวบอกไอ้นุ้ยเครื่องเสียงมาลงเลย เอาเครื่องเสียงลงเลย
เสียงอะไร
ร้านไอ้ลงเพิ่งลงเนี่ย ราคากันเอง
ไม่
บึ้มเลยบึ้มเลยป๋าตู้อย่าเพิ่งให้ดิเดี๋ยวการให้เดี๋ยวผมก็ไปเดือดการให้
พอเลยหายไม่มีเงินให้เขา
ก็เดี๋ยวที่ติดไว้ก่อนก็แปะโป้ไว้ก่อน
ไม่ต้องเสียเงิน
เดี๋ยวเราสร้างพญานาคเดี๋ยวเราก็
ยังไม่ค่อยมีคน
ต้องโปรโมทต้องโปรโมทไง
เอาไว้ร้องกันเอง
นี่ก็ร้องได้กันร้องกันเองเนี่ย ร้องอยู่แล้ว
แต่ location ดีมากใน
แต่ยังไม่ได้เปิดไลฟ์สดอะไรไงเพราะว่า
นั่นนี่ถ้าเกิดหนาวนี่น่าดูนะ
เดี๋ยวว่า จะรอขายพัดลมด้วยมีพัดลมมีอะไรขายด้วย ยี่ห้อเทพเลย
อ๋อถังพัดลม
มีพัดลมหลายรุ่นมันมีเครื่องหลายๆอย่างเครื่องไฟฟ้า
แต่ดีเหมือนกันพัดลม
และไอ้ตรงนี้ที่อันเก่าก็เป็นอะไร
มันก็ไม่มีมันก็เป็นสนามเก่าๆเนี่ยว่าจะทำเอาดินมันลงแล้วก็ลงหญ้าไง
ปลามันเยอะแล้วไง
อันนี้แหละ
เอาว่าเอาโอ้
มันตื้นไปหมดแล้วเมื่อก่อนจมหัวเดี๋ยวนี้อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้
ดูปลาเด็กเยอะ ปล่อยปลาก็ต้อง
เดี๋ยวมาปลูกบ้านอยู่บ้านเทพเนี่ย
เฮ้ยไปเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนไปดูนี่ก่อนเปียก
ไม่เป็น กล้องอยู่ไหน
มึงกินกันมาแล้ว
ที่ไหน
โอ้ยแต่ยังไม่ไปหรอก ไปพาเขาไปดูเองนะลงเปีย
กลัวเขากลับแล้วก็อยู่ยันนู้นแหละเดี๋ยวตี 3 ตี 4แล้วนอนนี่แหละ
ไลฟ์ที่คนจะต้องมา
น้อย
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูคนนี้หน่อยดูให้หน่อยนะ
ที่ได้ไป
แต่ ให้โชคดี สุขีเรื่อยไป กราบหลวงปู่ให้ จิตใจ นี้
ดาบหลวงปู่โตผมอย่างนั้นที โอ้ให้หนูนี้คู่ที่เลยป่า เจใครจะลงจะบังใคร จินใจแต่ข้าปู่ช่วยปิดตาผู้นี้จะโค มุก ตาตาโม จะเพ ผมปังนี่มีตัวอย่างจำเตือนกับยน มาตาโม ขเปตนางผู้ยางยินดลนช่วยจะจังดนให้ผมพ่อไป ดาบดวงปู่โจผมอย่างนั้นที ขอโกดูนี้ช่วยกับบังให้ ไปหวังจะลง ลง
ดังแล้วมันดังแล้ว
ดูใจ ของ
ไทยเร่งอีกนิดนึง
ผม เจนโจ
อ๋อขอไก่จ๋าด้วยบอกขอไก่จ๋า
มุก โจ พอ จะเป ผมบางนี่มีโจยากจะเตือนจับจน ไม่ได้จะโม ก็เปจะบางผู้อย่างดินยนช่วยจะบังจนให้คงพ่อไป ดาบดวงผู้โจผมอย่างนั้นที โอ้ ก็ดูดีช่วยกับบังให้ ปีหวังกระเปื้องจะเปิดมา แล้วพ่อไปวางตั้งใจ หากปู่ใจ ของ ผม จินโจ
ไร่ป๋าเทพมาไม่ไกลนะครับ จากกรุงเทพ
อยู่
กี่โลนะ
5 โลครึ่ง
5 โลครึ่งครับผม จากกรุงเทพมาไร่ป๋าเทพ5 โลครึ่ง
ครับผม
มาไกลไหม
ไกล
5 โลครึ่งนี่ไกลเหรอ
ครับ
ครับผมมายากไหม
ไม่ยากพ่อ
ไม่ยากเลี้ยวซ้ายกี่ครั้ง
ครับ 5 ครั้ง
5 ครั้งเลี้ยวขวากี่ครั้ง
6 ครั้ง
แล้วเดินตรงหน้าอีกกี่ครั้ง
ตรงไป7 ครั้ง
7 ครั้งรวมกันกี่ครั้ง
5 ครั้ง
5 ครั้งครับผม ครับไร่ป๋าเทพ
ยาบาเทพ
รู้จักไหมป๋าเทพ
ถูกจัก
ป๋าเทพโพงามใครบ้างไม่รู้จักเนาะ ป๋าเทพกับป๋าเด๋อนี่ใครอายุมากกว่ากัน
โอ้ไง
อ๋อโอ้อายุมากกว่า อันนี้ชื่อไทย
นี่ใช้
ไทยลูกชายป๋าเทพ
เดี๋ยวจะไปเทพ
ลูกชายป๋าเทพ
ครับ
ครับเดี๋ยวเอาฟังเพลงไอ้พอเพียงเดี๋ยวรอดนตรีก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยวก็เพียงนะ
พอเพียงพอเพียง นั่นแหละเขาเรียกพอเพียง ไอ้ไทยงงถ้าบุญลูกชาติเขาเรียกพอเพียงครับ
พ่ อแล้วใจปากดีอ่ะอย่างกันนี่
ไทยแบบนี้เหรอพวกเดียวกัน
ใช่ หลา
อะไร
จากขอบงเพียงบ่เพียงเดียจะมาจมจน เจ็บไปเอาปงคนก็จะจนใจ เจ็บบ้าบ่พัน จะดีเจ้าทอ เจ้าทอ
ในเพจของเขาเนี่ยทำรังแม่ออสอยู่ที่บ้านอ่ะมีพ่อแม่ไหม
มีพ่อมีจ้ะ
มีเหรอ
ครับ
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่จงไฉ
แม่ชื่อ
แม่จงไฉ
นามสกุล
นามสกุล
จงคน
นามสกุล
นามสกุลมันไม่รู้เรื่องทั้งชื่อแล้วทั้งนามสกุลเลยนะสองอย่างเลยนะเอาชัดๆพ่อแม่ชื่อ
จงใจ
ทองใส
อ๋อผ่องใส
ครับ
นามสกุล
ในถนน
ทับถนน
ข้ามถนน
ครับ
ข้ามถนนมันก็รถชนนะดิ
ปากดี
อ๋อแต่ไม่ชน
ครับ
พ่อแม่เป็นดับเบิลแมน
ครับ
พอรถจะชนปุ๊บก็
หายตัววับ
แปลงตัวหายวับกลายเป็นหายตัวไปโดยรถไม่ชน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พ่อแม่ทำเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
จริง
ไม่ธรรมดานะอย่างนี้ เข้าใจไหมรู้ไหมคนที่โชคดีเนี่ยเป็นยังไงคนที่โชคดีเนี่ย
เอาสมอง
อ๋อคนที่โชคดีต้องมีสมอง
ครับ
อ๋อแล้วอย่างป๋าเนี่ยมีสมองไหม
ไม่มี
เอาละเพิ่งจะรู้เองเหมือนเราไม่มีสมอง
ผมมีไหมมีผมไหม
ไม่มี
อันนี้ผมยาวหรือผมสั้นเนี่ย
ผมสั้น
ผมสั้น
มาจะมาร้องเพลงเหรอเห็นบอก
ก็คุยกันได้เป็นวรรคเป็นเวร
ครับร้องเพลงนะครับไอ้ขายลัง
อ๋อ เพลงอะไรนะ
จะขายยัง
ถูกต้อง
สาลิกาไร้ลัง
ครับ เอาแค่สองตัวนั้นเองมันมีเป็น10ตัวเลย
ไอ้ร้องคู่ป๋าเทพได้
ได้ไหม
ได้ดิ
อ้าว
ร้องป๋าเทพเนี่ยของยอดรักเนี่ยให้ป๋าดูด้วย
เพลงอะไรร้องคนละท่อนไหม
เออ
ยอดรักนะ
ครับ
โอเคเอาคนละท่อนเลยเราก็จะรู้ไหมคนละท่อนช่วงไหน
ไม่รู้พอแล้วถาม
เอาที่ผาได้ไปมั่วอยู่
ให้ป๋าขึ้นก่อน ให้ป๋าขึ้นก่อน
ไม่ให้เขาขึ้นก่อนดีกว่า
ได้
นะร้องก่อนเลยนะอันดับแรกนะ
ให้ป๋าดีกว่าหรือไง
เราเนี่ยเราขึ้นก่อนแล้วกัน
ป๋าเทพดีกว่าป๋าเทพขึ้นก่อนดีกว่า
แมวแกขึ้นก่อนแกขึ้นก่อนดีกว่า
ปากดี
ทั้งคู่เลยขึ้นทั้งคู่
ขึ้นทั้งคู่เลยเนาะ
เป็นไหมเนี่ยสวยออสสวยไหม
ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ถามไม่มีแฟนไหม
พ่อถามทำไมอ่ะ
มีแฟนยัง
ไม่มี
ถามเขา
ถามเขา
ไม่มี
เขาไม่มีใช่ไหม
ครับ
สวยป่ะ
สวยมาก
ชอบป่ะล่ะ
ชอบดิ
เฮ้ยลูกของป๋า
ลูกสาว
มาขอต้องมีเงินมาขอ
ขอไหมอ่ะ
อ้าวแล้วจะเลี้ยงมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เจ
ไร้ลัง
สาลิกาไร้ลัง
เสียภาษีกันก่อนเพราะเลี้ยงมาจนโต
หลา
หมดเงินไปหลายล้าน
ปากดี
ใครปากดี
ไม่รู้เจ
ชื่อผู้หญิงชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
พี่
ท็อฟฟี่
กับสี่โอ้จำเงินมาละสาลิกาไร้ลัง
อะไร
ค่ำคืนนี้นะ
อ่านถือออกป่ะ
ออกป๋า
ไม่ต้องดู
เราต้องอ่านไม่งั้นเราไม่ได้
อ่านออกเหรอ อ่านออกป่ะเนี่ย
ฝากไลฟ์แป๊บนึงจะไปทำกาแฟก่อน
มองเห็นไหม มองเห็นไหม เริ่มต้นแล้ว
คำที่ ของข้าได้น้อง พอจะพี่เกิดจะ ได้ ยาวไป ของผิด ป่าที่
ปิดก็ร้องไม่ได้เลย
ใครก็พึ่งใจข้าจะข้าใจ โอ้ ใจ ข้า จะข้า
ไป
เอ้า
กันมา ที่ข้าเพื่อชาย
เราของเรา
ไอ้มหาสมอง สะเทือนแต่แก้วตา
ไป
โอคาใบคา จนจางจากตัวจะลา
สงสารสาลิกา ที่มา ทำควรหัว
ข้าก็เป็ ปาเวทนา โอ้ย โอกาสกาจะจากที่ไหน นอนเอ้า
โอเค ไม่ได้นอนเพียงขอชายขาเพียง บางอ่อน
ก็ขอ
รู้
แห่ขอพรขอจอจะจอนจับ ดาว
พี่เนื้ออะไรพี่เนื้อ
เพียงไร มา มามามา มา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 
โอ้ย
ไปก่อนเธอตาย
ผู้ข้าที่ไม้จะโดไม้จะ ไทยข้า บางครั้งก็จะไม่ได้ เอตากาพัก นอน
สุดยอด
ออกจากท้องมานี่ก็ร้องเพลงเลย
แล้วร้องอย่างนี้นะ
ครับ พ่อ ไม่ดังเหรอทำไม ร้องเพลงอะไรอะวัยรุ่นเลย
น้องโพพิน
ไม่ใช่ผมแล้วเหรอ
ผู้พี่ ใจหาวอน พา
อย่าลืมกูนะ
เอ้าไปก่อนที่ทาง เอ้า
โอเค โอ้มองไม่เห็นอีก มองไม่เห็น ชายคา ขาดทั้งน้ำตา ให้ชาลิกาเมื่อวายมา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  มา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  โอเค พูดหน่อยว่าเพลงนี้เป็นเพลงของผมเอง
เพลงไวยพจน์อ่ะ
ไวยพจน์
เพราะแบบ
ใครเป็นเจ้าของเพลงที่ร้อง
ไม่รู้
เอาไปร้องเพลงก็ได้ไง
รู้ปากรู้ปากพ่อ
รอรัก
ยอดรักที่ไหน
ไม่รู้ดิ
ยอดรักเขาเป็นหน้าตายังไง
เอาโอมไอโอม
เล่นไม่อยากเล่นกับกูแล้ว
ไม่ได้
แล้วเพลงอะไรยอดรัก
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวงี้ป่ะเดี๋ยว
เอาแล้ว
ไปดิ พอแล้วนะ
พอแล้ว
ที่ป๋าเทพร้อง
จะร้องคู่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอะเพราะอะไรไม่ได้
เพราะอะไร
ชอบนี้ โห
ยุ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
โห
ยุ่งไม่ได้เพราะอะไร
ไม่รู้ทำไมอ่ะ อันนี้ไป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 
ไปไหนอ่ะ
พี่ดิ
พี่พอดี
ชิดดองอ่ะ
กองแกง
เไม่หาไม่ข้าไปครับ
ครับนี่
แล้วเพลงอะไรเนี่ยจะให้เขาเปิดเพลงอะไร
พระพุทธ
ไวยพจน์
อ๋อไวยพจน์
แล้วก็พ่อเขาสอนพระพุทธ
21 มิถุนาไวยพจน์ลาบวชนะ
เดี๋ยวพ่อร้องนะ
พ่อร้องอ่ะไร่ป๋าเทพ
ป๋าเทพครับ
เป็นร้านอาหาร มีขนมด้วยขนมเปี๊ยะด้วยที่นี่นะครับโรงงานเรามาตั้งที่นี่แล้ว แล้วก็เปิดบริการทุกวันนะฮะ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดนะครับวันโกนวันพระวันเชงเม้งเราก็ไม่หยุด
แค่เบื่อเมืองกรุงก็เลยอยากมุ่งไปไร่ป่าอยากไปดื่มน้ำชาและจิบกาแฟอยู่กลางไร่ นมเปี๊ยะก็มีอากาศก็ดีอย่างนี้หาง่ายที่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้